โอ้ย Q ด้วย เบียร์ด้วย โอ้โห A ต่อ Q โอ้ยบึมบัมเต็มจอไปแล้วท่านผู้ชม ไม่รู้จะเรียกอะไรแล้ว J มาดิเออ J ต่อแบบนี้ โอเค เหมือนจะเกลือแต่ยังไม่เกลือฮะสามพันไปแล้ว โอ้โห วายมาแบบนี้เอต่อ โอ้โห เบียร์ด้วยเออสี่พันไปแล้วสิบมาดิลูก เออยังต่อเนื่องโอ้โห บึมไปอีกจอหนึ่งมาอีกไหมเออ big win super mega win ดอกสุดท้ายสี่พันหก โอ้โห
คำเตือน คลิปนี้ไม่เหมาะกับผู้ที่มีอายุไม่ถึง สิบแปด ปี จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่สนับสนุนให้เล่นตามนะครับ
กราบสวัสดีท่านผู้ชมท่านผู้ดูทุกท่านด้วยนะฮะวันนี้มาพบกับผมเสี่ยคองเกมสล็อตอีกเช่นเคยนะฮะ วันนี้เรามาเจอกันในเกมพูดจิ๋วฮะไม่ได้เล่นนานเลยฮะห่างหายไปนานเดี๋ยวว่ามาดูกันนะวันนี้เป็นยังไงฮะ ท่านใดเข้ามาแล้วอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เสี่ยคองเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะฮะ ไปฮะลุย สี่บาทไปก่อน โอเคไปฮะ โอ้โห ยาวไปวันนี้ยาวไป โอ้ยปังมาเคมาด้วยแจ๋ว แม่เหล็กไม่มาแถวสองนะเสียดายฮะไม่เป็นไรเลย โอ้ยสิบมาแบบนี้คิวแถมมาด้วยวายสองตัวอย่างนี้แม่เหล็กบึ้มแน่นอนโอเค ร้อยห้าสิบหกบาทแจ๋ว ไปฮะ big win ไปก่อนนะร้อยหกสิบเจ็ดบาทครับ ยัด bet กันไปเลยดีกว่าอย่างนี้ ยัดสิบสองไปไปฮะลุย ไปฮะอือหือเคมา เบาเหลือเกินแล้วลูก เออคิวมาอย่างนี้ดิ เจต่อโอเคสวย วายมาแบบนี้เอ มีปังด้วยอืม เบิ่มบัมเบิ่มบัมดีจริงๆฮะวันนี้โอเค สวยโอ้โห มาแบบนี้มาแบบนี้โอ้โห หยุดแล้วร้อยหนึ่งไปฮะเลยเจมา เคด้วยไป อือหือปังมาแบบนี้ เอต่อโอ้โหบึ้มเต็มจอ บึ้มเต็มจอแบบนี้เออเหอะ ร้อยห้าสิบสามบาทไปก่อนนะยัดยี่สิบไปเลยไป สิบดิโอ้โห สิบไม่มากลายเป็นเจโอ้โห ไปฮะเลยคิวมาได้ลูกแถวสองโอ้โหไม่มาไปฮะ อย่าไปหยุดอย่าไปยั้งไป ยาวไปฮะวันนี้โอ้ยเคมาแบบนี้โอ้โหตกมาต่อสองตัวบึ้มเต็มจอแบบนี้เอต่อ อือหือ ขอสิบแถวสองหน่อย เออมาแบบนี้แถมแม่เหล็กมาด้วย scatter จะมาหรือ จะมาหรือเปล่า มาแล้วโอ้โหให้ถึงห้าตัวหกตัวไปเลยไหมอือหือ อือหือห้าตัว scatter แจ๋วจริงๆอะ โอเคไป สิบเจ็ดดอกว่ายังไงวันนี้เงียบไปแล้วดอกแรก ดอกสองว่าไงโอ้โห เออกว่าจะมากว่าจะมา นะ มาทีเดียว ไม่ต่อเนื่องเลยไปขอคูณหนักๆหน่อย อ่าโอ้ยสิบมาแบบนี้ขอเป็นเค โอ้โหแม่เหล็กนะอืมเคแม่งมาแถวแรก ไปลุย อือหือ หายไปไหนหายไปไหน โอ้โห เหมือนจะเกลือฮะท่านผู้ชม เกลือชัวร์เลยแบบนี้ โอ้โห เบาเหลือเกินสองร้อยยี่สิบหกเองเหรอ อือหือเบสยี่สิบนะโว้ย เออเก้าสิบหกบาทมา อุ้ยปังต่อแจ๋ว อย่างนี้พอคุยกันได้หน่อยโอ้ยสิบต่อแต่แบบนี้เออแม่เหล็กด้วย เออพอคุยกันได้หน่อยแบบนี้เออ สามร้อยยี่สิบสี่บาท เป็นยังไงเป็นยังไงวันนี้เป็นยังไง โอ้โห ห้าร้อยเองเหรอ เบสยี่สิบนะโว้ย ทีสุดท้ายว่ายังไงเออปังมายังมาอยู่ฮะ มีอะไรต่อไหมเออวายมาอย่างนี้เคต่อโอ้ยคิวด้วยเบียร์ด้วยโอ้โหเอต่อคิวโอ้ยบึมบัมเต็มจอไปแล้วท่านผู้ชม ไม่รู้จะเรียกอะไรแล้ว เจมาดิเออเจต่อแบบนี้ โอเคเหมือนจะเกลือแต่ยังไม่เกลือฮะสามพันไปแล้วโอ้โห วายมาแบบนี้เอต่อ โอ้โหเบียร์ด้วยเออสี่พันไปแล้วสิบมาดิลูกเออยังต่อเนื่องโอ้โห บึ้มไปอีกจอนึงมาอีกไหมเออ big super mega win ดอกสุดท้ายสี่พันหก โอ้โห นึกว่าจะไม่มาซะแล้ว โอเคยังพอชื่นใจอยู่ ไปฮะขยับ bet ไปเลยสองร้อยไปเลยไป ไปลุย ยัดไป ยัดเข้าไป เอมาดิเออแจ๋ว มาอีกไหมอืมเบียร์มาต่อ เจมาดิเออ มา ลุย เอาเท่าไหร่ดีเอาเท่าไหร่ดีวันนี้ ขอเบาๆด้วยกันวันนี้ขอเบาๆเอาแค่ไม่กี่บาทแล้วก็กลับบ้านนอนแล้ววันนี้ ไปอะ ลุย เออแม่เหล็กมาแบบนี้ดิลูก สวย สองพันหนึ่งอะมา ลุย อือหือ เออเคมาเด้ สิบมาเด้โอ้ยเอมาแทนนะท่านผู้ชม อือหือวายมาแบบนี้เบียร์แตกบึ้มบ้ามขอเป็นสิบได้ไหมโอ้โหยังเป็นเบียร์อยู่ ไป ไป อือหือ เงียบหาย เออเจมาเด้ วายมาแบบนี้ปังแตกบุ้มบัมโอเคปังอยู่ยังพอปังอยู่ ไปอะเออ เออเออโอ้โห นี่กูกดทีละสองร้อยมาสามร้อยเออไป โอ้ย scatter เข้าไปแล้วฮะท่านผู้ชมโอ้โห คิดจะมาก็มาไม่ตั้งตัวเออ อือหือ แจ๋วอยู่แจ๋วอยู่ไป โอเค scatter ว่าไง ไปอะ ไหวมาแบบนี้เบียร์โอ้โห แจ๋ว เจมาดิลูกโอ้โห พันแปดไปก่อนนะ ลุย เคต่อเออ เบียร์ไหมอย่างนี้อือหือเอ๋เต็มจอหกร้อยโอ้โห ไป พันแปดสิบบาทไปก่อน เจมา ขอคิวแถวแรกได้ไหมเออ สวย สิบต่อมาได้เออ เหมือนเสกได้อะท่านผู้ชม เรียกมาเรียกมา ไป หมื่นหนึ่งแล้วท่านผู้ชมโอ้โห ไปฮะ เล่นเพลินๆแป๊บๆมาหมื่นโอ้โห สวยเคงี้มางี้สวยอือหือ เจมาดิเออ อีกหกทีอีกหกที ไป อือหือ เหมือนมันจะให้แค่นี้นะท่านผู้ชม scatter โอ้โห ไป อืมสงสัยจะหมดแล้วฮะ scatter เออ ไม่ เหมือนจะเกลือไปหน่อย scatter ได้น้อยกว่า bet ยี่สิบอีกไป สี่ร้อยไปเลยโมโหแล้วไป เออปังมา ไป ไปฮะเออเออปังโอเคปังอยู่ เออวายมาแบบนี้ดิเออ เอต่อดิเออเบียร์ด้วยแม่เหล็กด้วยวายต่อแบบนี้สิบบึ้มบั้มแน่นอน สิบบึ้มบั้มแน่นอนโอ้โห แจ๋ว อุ้ย scatter สามตัวเองหรือ ไปฮะ ดอกเมื่อกี้สี่พันเจ็ดขนมกรุบปังมาได้ลูกโอ้โหไม่มาวะ ไป ไอเออปังมา อือหือคั่วมาแบบนี้จะไปต่อยังไง ไปฮะ ลุย อือหือ เจมาได้เออ ไม่มีอะไรมาเลยฮะ ปรับเบสสูงนะเหมือนจะเจ๊งนะท่านผู้ชม ไปฮะเจมา เคมาได้เออวายมาแบบนี้ พอแจ๋วอยู่พอแจ๋วอยู่เจมาได้เออวายมาต่อแบบนี้ มีอะไรต่อไหมโอ้โห เสียดายวายจริงๆฮะ ช็อตเมื่อกี้แม่เหล็กมาเออเบิ่มอย่างนี้ดิลูกพันสองไป เออต่อต่อเนื่องสิบมาดิเอ้ยแม่เหล็กมาแทนนะ สิบลงมาสักทีเถอะนะเออลุ้น scatter ด้วยนะท่านผู้ชม ไปลงมาแถวแรกดิ ไปมาดิ โอ้ยมาแถวสองโอ้โหแต่ไม่เป็นไรอะ scatter เข้าท่านผู้ชมโอ้โหสี่พันห้าไปดอกนี้ scatter เข้าด้วยไปอะ ลุย อือหือ ไปอะ โอเค เจมาแบบนี้แจ๋ว ขอเคแถวสองโอ้โหไม่มี ไปอะพันสองสี่สิบไปก่อน อือหือ ไม่ต่อไม่เนื่องเลยฮะ เออ คูณไปก่อน คูณไปก่อน อย่าไม่ต้องแตกใหญ่ก็ได้ ค่อยไปแตกใหญ่ ลึกๆ รอบลึกๆ อือหือ ไปฮะ แตกไป แตกเล็ก แตกน้อย แตกไป เออ แตกเล็ก แตกน้อย แตกไปก่อน อือหือ พันสี่ไปก่อนนะท่านผู้ชม สิบมาแบบนี้ดิ เออ รอบลึกๆนี่ขอแตกใหญ่ๆหน่อย โอ้โห เอไม่มาเสียดาย ไปฮะ ไปฮะ เออ ปังมาแบบนี้ สามพันแปด โอเคแจ๋ว เอ้ย อีกหกทีว่ายังไง อือหือ ปังมาแบบนี้โอเคพอรับได้ครับ พันแปด โอ้โห เคไม่ลง อือหือ เออ วายมาแบบนี้ดิ แจ๋ว สองพันสี่ เอ้ย เบามากเลยฮะ รอบนี้ scatter ไปฮะ เจมาอยู่ เจยังพอมาอยู่ เออ ปังต่อ เออ แจ๋ว อีกดอกหนึ่งว่าไง อีกดอกหนึ่งว่าไง ดอกสุดท้าย โอ้ โบเบ๋ฮะ total win หมื่นหกนะ โอเค พอรับได้ฮะวันนี้ โอเคฮะ สำหรับวันนี้คงต้องพอเท่านี้ฮะ อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เสี่ยคองเพื่อเป็นกำลังใจปั่นกันต่อไปด้วยนะฮะ สำหรับวันนี้สวัสดีครับผม